ไปได้ยินเด้อ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเกี่ยวข้าวคือเก่า
สบายดีป้าลุง
<laughs> อันเนยสบายดีป้าลุง อันเนยนั่นเดี๋ยวให้แม่เบิ่งว่านุ่งส่งตัวเองหรือนุ่งส่งแม่ก็บ่ฮู้
พี่น้อง
เอวบักใหญ่หนึ่งยุ่มเอวเลย หาส่งนุ่งบ่มีอันเนยบ่มีส่งเลยเหี่ยวใส่ตัวใดก็ได้ ก็เลยเอาส่งแม่มานุ่งให้วันเสาร์นี่ปุ้ย <laughs> ถ่ายรูปให้เบิ่งอีกป้าน่ะยิ้มแป้นใส่ได้ ตื่นนอนมาก็บ่ได้สอ จนตกใจกันนางคำน่ะ ย่างออกมาเซย ยิ้มไปเปื่อยออกมาโห
บ่หายเลย
บ่ให้ หากระตื่นวางสิมานี่น่ะ
นอนคักเลย
มาและกา ตื่นมาและก็มัดผมมัดผม เลยมัดสวยหนามัดผมให้แล้วก็ออกมา นอนคักคือยังนี่เขาก็นอนคักกะลิบานี่
เข้าล่ม
ปุ้ยพี่น้องเอ้ย ก้อยเบิด ให้เทิงบ่ได้เป็นแบบนี้แต่ว่า
จักแล้ว
มีแต่ให้
หนีแล้ว
มีแต่ให้นี่แหละหอยนี้ไปใส่
เอามา
โอ้ไปล่างลองเรือให้เดียวกับเกี่ยวแต่นี่หาคำสิบ่แล้วบ่ให้บักใหญ่นะ
ไอ้นี่ก็บ่แล้วเราสิไปมัด
ตายแล้วซอยกันก่อนได้ เว้านั่นๆได้
เอาแต่
ตึกไปให้แกเอ้ตึกนะ ตึกได้โทรหาแม่อยู่บ่
เข้าไว้ซอยมัดวะ
<laughs> มัดเขานี่บ่เก่งได้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวน่ะได้อยู่ เพราะว่าอัน แต่ก่อนกับมีแต่ เขาพอใหญ่จอเมียจืนมัดเนาะ ก็บ่ได้มัดน้ำเพิ่น บัดนี้กันน้องต้าน พอน้องอาเนยบ่าวต่ายสามคนแล้วยังใส่เฮาไปมัดนำอยู่โอ้ยบ่มัดเด้อ
บ่ให้มัดดอกพี่น้องเอ้ย ไปยืนเป็นกำลังใจอยู่บนเสื้อผมก็ได้
<laughs> ได้แบบนะ บ่ยืนแล้วยืนปวดขานั่งเอานี่แหละ
ไม่ก็ยืนนั่นแหละเนาะพี่น้องยืนได้อยู่แดงเห็น มันไกล
ให้พ่อใหญ่จ้อยมาเลยเว้าดีมากกว่า
บอกกันเงียบกันเด้อ
<laughs> โทษพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายจะเว้าดีมากกว่า พ่อใหญ่จ้อยนี่จะแน่มาเบิ่งดู บ่ได้จ้อยแต่กะโตเด้อมัดผ้าอยู่แอวเศร้าเอ้ย <laughs>
แล้วไปหาป้าเด้ที่บอกว่าโอ้ยว่าเห็นพ่อใหญ่จ้อยถอดผ้าออกมาเลย ก็เลยเชียวแทนบ่าวต่าย
เออนี่มัดผ้าใส่แอวเจ้าทั้งเกี่ยวทั้งผ้าบาดนี้ น้องต้านไปหัวอยู่ยุ่มยุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย หัวคนบ่าวต่าย ยิ้มอยู่เปื่อยๆ ป้าโธ่ ยามมื้อเช้าได้นี่พี่น้อง
เรื่องเอาไป
พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็หาวเพิ่นก็ น้องอันเนยตื่นเลยนะพ่อใหญ่จ้อยเอ้ย
ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว แต่น้อยก็ได้เมื่อเอาน้องอันเนยแล้วพ่อใหญ่จ้อย เอาเพิ่นบ่นอนก็ขี่รถเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้นะ
บ่
แบกอยู่แถวคันนาจวนย้ายงัวพี่น้องเอ้ย
ปากงับ เป็นแบบไรครับทหารน่ะ แต่ว่า เขา
พ่องัวบ่ถึงผ่อนข้าวบ่น่ะ
มันก็ลง
มื้อนี้ก็ได้หื้อแหละ
เดี๋ยวเอาลงมาเลี้ยงแล้วบ่
เออ พ่อใหญ่จ้อยก็สบายเลยเด้ได้เลี้ยงงัวสบายแล้วบัดนี้
ถอดเข้ามันบ่ง่วงตัวเนาะ ถอดเข้าเอาไปดึงไว้
บ่พาถอดเด้อยังบ่แล้วข้าวเจ้านี่
บ่งัวเขียวนะ มันบ่อยู่ดอกไปเห็นหมู่งัวเขาเลี้ยวก็ไปคือเก่า
เกี่ยวข้าวไปนำพี่น้องเอ้ย เว้ากันไปนำบรรยากาศยามมื้อเช้ายามอากาศดีดี พอน้องอันเนยเพิ่นยังบ่ได้ปิดหน้าปิดตามื้อนี้
อยู่คือกันนะตัวนั้นสบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ
เกี่ยวข้าวนำพ่อใหญ่จ้อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ให้น้องอันนี้ก็อยากนอนเกี่ยวเลยพี่น้อง
เขานอนซะเมื่อยว่าซั่น
โอ้ก็เป็นนี่เบิดทงน่ะป้าเถอะเนาะ
บ่ได้เลย มันล่มลงไปเลยนี่
อืม
ก็เป็นซ่า
ให้มันไปอยู่เดียวกัน
อืม
เอานี่เด้อ
เขาเกี่ยวเขาล่มเขา คอยเอาง่าขึ้นง่าลงนะ มันเกี่ยวได้บ่เขาลงได้ โอ้หมดไปสิกินโอ้มันผมมาแต่ยาวแล้วเนาะ
เฮาก็สิไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แล้วให้นี่จังเบิ่งใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย น้องตาลมีผู้สาวแล้วบ่คือกดงอกๆอยู่ฮะ บ่มี กินส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสิชวนเขาลงบ้านดงในวันอาทิตย์นะ
ลงไปยัง
เราสาว
ผู้สาว
เขาตรวจ
<laughs> อืม
ไปบ่ตึก
ถ้านกกระยางขาวเลี้ยง
เจ้าเปิดแล้วบ่
นกกระยางขาวเลี้ยงอัน งัวพี่น้องเอ้ยผู้บินเลยก็ถึก
นี่ตัวนี้เนี่ย ของเจ็บท้อง
เครื่องห้ากับ
คนเบื่อนี่
เห็นบ่เครื่องห้ากับพืชมาไว้
เบื่อเนี่ย
แล้วจังหวะจังสั่น
ก็หมู
มันก็เป็น
แต่ว่าแม่เจ็บท้อง
มันเดือดนะ
ว่ายางมัน
บ่
โอ้
บ่เชื่อลองกินมึงโลดมึงเดือ
มันเดือ จะพ่อเนี่ยเขาว่าวัน
คำว่าเจ็บท้องไฟบ่เจ็บท้องเนี่ยโว้ย
ให้เต้บ่
เดี๋ยวบ่ได้กินลงท้อง
กินตะไคร้
ฮะ ไผบ่เจ็บท้องแล้วสิให้เงินบ่
บ่ไฟบ่เจ็บท้องคือว่าบ่ได้กินลงหอนท้อง
อืม
โอ้
นี่
เว้าแบบนี้ก็เว้า
มาค้างสมเลย
คิดว่าผู้ใดบ่เจ็บท้องแล้วสิเอาเงินให้ก็สิกินลองเบิ่งแหล้วพี่น้องเอ้ยเอาเต็มที่
เขาก็ต้องจอบจอบแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยไปเข้าห้องน้ำไปจีเสียเงินเดี๋ยว งานบรรยากาศแบบ
ต้องนำฉุกเฉินนี่สอง
ห้องน้ำสุกเสริญน้องตาลว่า
ป่า
กินข้าวแล้วก็สิเกี่ยวข้าวให้นี่ต่อพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นไปแล้วผู้เดียวเพิ่นก็งุมงุมอยู่
มันดุอยู่บ่ได้
แม่นไปแล้วพ่อใหญ่จ้อยนะ
เออให้เราไปเกี่ยวก่อน เคยกินสม
ลูกเคยกินสมพ่อใหญ่จ้อยไปเกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย เราบ่ว่าดอกพ่อใหญ่จ้อยนะ ตามสบาย
เบ้พี่น้อง
เป็นอะไร
จัด
กินแต่เช้าเลยข้าวเช้ายังบ่ได้กินพี่น้องกินสมก่อน
สมก่อนนะ
กินสมก่อนข้าว
ถ้าเข้าบ่ไหวแล้ว
สงสัยสิเฮ็ดคือแม่น้องอันแก้มบุ๋มเด้ออย่าไปเฮ็ดแบบนั้นเด้อ
สมห้องท่อง้
ต นไม้น้อยๆจับโหบเข้ากันน่ะ <laughs> น้องต้านี่ยันดึงต้นไม้บ่อยู่
หนาไว้เออ
เรียบบ่
มันก็ว่าเมื่อวันที่แล้วพี่น้องโว้ก็ไม่อย่างนั้น
ต้องเครือผูกคายมัน ผูกมือ
เออ
เอาเน็บไปเห็นเขาก็หัว
หลักว่าควรเพิ่นบ่ อากาศเปลี่ยนเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
เข้ากับเป็น เรื่องของคนเลย
เจ็บคอเป็นหวัด อันนี้ก็ออกมาแต่บ่นอนเว้าเสียงใหญ่เว่อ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 ออกมาเฮ้อว่ะ เสียงต่างเลยเด้อ เสียงบักใหญ่
ปาด
เลียมือเลียโปะเลียสีพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คลองบ่หรือบ่ได้เฮือน
เบิดแล้วยังแต่ปลาแดกเซ
ตัวเด็กซี
เป็นโตเป็นโต
ครบนะก็เด็กน้องมึงนะ
เซละนอง
เอามามุก
อันนี้เซจำพรว่าเซละนอง
นอน
น้องตาลก็กินสมกับผักกะแยงเป็นอีกบ่
กินเป็นเด้อ กินแต่ขี้มันกินมาทางขา
แม่น่ะเบิด
ตายแหละตายแหละเข้ากล้องคอยนี่โอ้ยสุมเจ้านี่ เนาะพี่น้อง
ข่อยบ่ได้ว่าได้บ่ต้านเด้อ
เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านนอกค่ะพี่น้องเอ้ย
เราหยอกซื่อ เราหยอกกัน
เว้าหยังก็ได้
หยอกมัน
อันนี้น้ำลายกบบ่นี่นะ แม่นติบ่เสือดอกน้ำหมอก บ่
น้ำลายกบ
บ่าวตายว่าน้ำลายกบพี่น้องเอ้ย
น้ำหมากมันก็เบิดแล้ว
น้ำลายกบแน่นอน
มันมีบนมือเล่น
บ่าวตายเพิ่นว่าน้ำลายกบพี่น้องอยู่ในผักขะแยง
น้ำลายกบ
เฮาก็งงงบ่เคยเห็นจักเทื่อ
น้ำลายกบน้ำลายเขียด
อันนี้นะ มันก็ลายแล้วก็ในผักขะแยงน่ะ บ่ได้อึดได้อยาก
มันได้ลงแอมไปเห็ดยานั่นได้ไปเห็ดแบนได้ น้ำลายมันเนาะ
เฮ้ยหังมันหน่อยดิ
ทางมันน้ำลายสึก เขาไปสกัดเอา เห็ดแบนเลย น้ำลายลงแอ่นนะเขาเลี้ยงนกด้วย
เรื่องฮะเปิดเชียงมัน
เขาส่งแพงนะ
เปิดเชียงมันมาอยู่
ถามมัน
เหมาะ เขาเห็ดเทือนมาเห็นไหม
โอ้ย
เขาฆ่าแบนหลุดรวยมาสาม
นี่นะ
พี่น้องไปเกี่ยวข้าวต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องขึ้นมาเกี่ยวไห้เทิงแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเกี่ยวไห้ตู้ ที่ว่าตะกร้าพี่แหละตะกี้เขาเกี่ยวอยู่พูนอยู่หลุมพูนเนาะ
เนี่ยเป็นผู้ค่ายผู้แดง
พ่อใหญ่จอยกำลังย่างไปเกี่ยวอีกพี่น้องเอ้ยยังเหลือไห้เดียวเนี่ยข้าวสุกหน้าทงนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องยังเหลือให้เดียวเนี่ยเขาสุก
ไกลนั่นมีแต่ข้าวบ่สุกพี่น้อง ข้าวบ่สุกนี่เจ้าหาให้ ข้าวเหนียว3ให้อยู่หลุมพุ่น และอีกหน้าอีกธงหนึ่งธงที่ว่าต้นตาลแหละพี่น้อง และแม่น้องอเนยน่ะยังอีกธงหนึ่งอยู่อัน น้องซิโน่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านน้องดำเพิ่นเฮ็ดเขาอันกับน้องดำบ่ได้หลายให้ดอกบ่ได้หลายให้คือหน้าธงนี่ซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ละธงหั้นนะ ก็ยังบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยประมาณ10มื้อคันมันข้าวสุกว่าคันบ่สุกก็ต้องรออีกเนาะ ข้าวบ่สุกก็ต้องรออีก เกี่ยวกันแล้วพี่น้องตอนนั้นเราก็สิลงเกี่ยวกันโอ้ยพ่อเอ้ยไห้นี่งามอะไรอยากได้ครูไห้แบบนี้ได้เนาะ งามอะไรอะล้อหาบหมากหาพ่วงพี่น้องเอ้ย โอ้ งามขนาดเลย งามอะไรอะรอ พี่น้อง คลิปนี้น้องนัดกับขอไลน์คลิปไปเพียงอยู่นี่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี